แต่แอป TikTok ณ ขณะนี้เนี่ยผูกขาดในเรื่องของการค้าอีคอมเมิร์ซไปแล้วก็ว่าได้แล้วมันมี
ครับ
supply chain ที่กระทบต่อๆกันไปด้วย
รายได้ของ TikTok นะครับ เอาปี สองพันยี่สิบสี่ คือ สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไป รายได้หลักคือมาจากโฆษณานะครับ แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการขายผ่าน TikTok Shop และของขวัญ
อืม
ซึ่งสัดส่วนรายได้ชัดเจนมากครับว่ามันจะมีการเริ่มมีการปรับเปลี่ยนมาในสู่หมวดของการขายของและของขวัญนี่เมื่อมากขึ้นนะ ถ้าดูจากสีๆเนี่ย
จากตรงนี้มันไม่ใช่แค่ความบันเทิงค่ะ แต่มันกำลังส่งผลกระทบถึงผู้ค้าขายไปจนถึง supply เช่นการขนส่ง
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ท่ามกลางการเผชิญภาษีตอบโต้กลับมาดูเศรษฐกิจในประเทศไทยโดยเฉพาะ อีคอมเมิร์ซ เอส เอ็ม อี รายเล็กรายน้อย
คนเดี๋ยวนี้ซื้อของผ่านนี่แล้ว TikTok
ใช่ต้องยอมรับว่า อีคอมเมิร์ซ เนี่ยมีหลายแอป
อืม
แต่แอป TikTok ณ ขณะนี้เนี่ยผูกขาดในเรื่องของการค้า อีคอมเมิร์ซไปแล้วก็ว่าได้แล้วมันมี
ครับ
supply chain ที่กระทบต่อๆกันไปด้วยนะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู มาดูการเติบโตของ TikTok กันก่อน นี่
คือ TikTok เนี่ยถ้านับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถ้าเอาที่เรารู้จักจริงๆ คือช่วงโควิดนะ สองพันสิบเก้า ที่เราใช้ TikTok กันมากขึ้น แต่ว่าเขามีมาตั้งแต่สัก สองพันสิบแปด แล้วจนถึง สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่แล้วนะ ถ้าดูจากรายได้ของ TikTok คุณผู้ชมลองดูกราฟว่ามันโตแค่ไหน ซึ่งรายได้หลักของ TikTok เนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าสีฟ้ามันก็คือ advertising หรือว่าการโฆษณา
ตอนนี้ใครเข้า TikTok เข้าปุ๊บเจอ ad ก่อนเลย
เออผมก็เจอ
ไถสักพักเจอ ad อีกแล้ว
สองสาม อันอ่ะ
ถูกต้องและ ad จะมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
เป็นรายได้หลักนะคะ
เออ
และยังไม่พอค่ะ เขาก็ยังมีรายได้จากของขวัญ
อ่าเป็น
ของครีเอเตอร์
in-app purchase อ่า
ใช่แล้วก็มีรายได้จากการซื้อขายกันในนั้นนั่นแหละ เขาก็หักเปอร์เซ็นต์จากในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขเอาเฉพาะปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว
ยังไงฮะ
มาดูกันหน่อยผู้ใช้งานจริงที่อยู่ในแอป TikTok นะคะ ทั่วโลกนะ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน
วันนี้จาก เจ็ดพัน ล้านนะ ใช้ไป หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
ใช่ ปีเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้นมา
แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ปีเดียวนี่บวกขึ้นมาร้อยล้านคน
ถูก
รายได้ของ TikTok นะครับ เอาปี สองพันยี่สิบสี่ คือ สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้นมา สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสาม และ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไป รายได้หลักคือมาจากโฆษณานะครับ แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการขายผ่าน TikTok Shop และของขวัญ
อืม
ซึ่งสัดส่วนรายได้ชัดเจนมากครับว่ามันจะมีการเริ่มมีการปรับเปลี่ยนมาในสู่หมวดของการขายของและของขวัญนี่เมื่อมากขึ้นนะ ถ้าดูจากสีๆเนี่ย
ใช่ อันนี้คือทั่วโลกค่ะ
อืม
ทีนี้พามาดูกันต่อนะคะว่าถ้าในประเทศไทยล่ะ
อ๋อ มีแค่ประเทศไทยด้วยนะเออ
ใช่นะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเป็นรายงานที่มาจากทาง TikTok Report
อืม
ส่วนรายละเอียดสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นในงานที่เขาได้จัดกันขึ้นมาก่อนหน้านั้น ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เรารวบรวมตัวเลขกันขึ้นมานะคะ ในงาน TikTok Influ Gen World
เออ
เขาบอกตุลา
น่าจะเจนเวอร์
Gen World ใช่ <laughs> เดือนตุลาคม
อ่ะ
เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะ
อ่า
ณ วันนั้นเนี่ย ผู้ใช้เป็นคนไทย ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน
โอ้เรามี หกสิบห้า ล้านนะ
คุณคิดดูสิ
ใช้ TikTok ไป ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เลยเหรอ
ก็ทุกเพศทุกวัย ครีเอเตอร์เปิดเข้าไปเจอตั้งแต่เด็กประถมอะ
อ่าใช่
จนถึงผู้สูงวัยอะแบ่งเป็นผู้ชาย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุ้ย
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ทั้งหมดอยู่ในช่วงอายุ
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง
อืมอืมอืมแล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับส่วนมากเป็น
นะ
Android นะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ iOS มี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าคอนเทนต์รีวิวมีผลต่อการซื้อสินค้า
อืม
มีจริงสำหรับผมยังมีเลยนะครับห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัดสินใจซื้อโดยไม่เปรียบเทียบราคากับแพลตฟอร์มอื่นหมายความว่าเจอปักตะกร้าก็กดเลย
ใช่ไม่ไม่ไปเทียบกับแอปอื่นๆนะ
เออ
ถ้าในประเทศไทยก็ Shopee Lazada ไม่เทียบเจอ
นั่นแหละ
TikTok ปุ๊บซื้อเลย ทีนี้สินค้าอะไรที่มีการซื้อขายกันเยอะในแอป TikTok
TikTok Live นะและ Affiliate คือการปักตะกร้านะ
ค่ะ
ก็คือ หนึ่ง คือเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์ครับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันก็มีสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับอันดับต่อมาคือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นหูฟังสมาร์ทโฟนอุปกรณ์ ไอ ที และอันดับที่สี่คือสินค้าอุปโภคบริโภคเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี หรือว่าอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละครับ
ครบทุกหมวดแล้วล่ะ อุปโภคบริโภคทุกหมวดนะคะ เข้าไปอยู่ใน TikTok อยู่แล้ว ทีนี้เราถ้ามาดูคนไทยใช้แอปอะไรสูงสุดค่ะ เรารวบรวมมาให้ดู
อ้าว
อันนี้เป็นสถิตินะคะ นู่นเลยค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกลเห็นอยู่แล้ว นำโด่งไป TikTok อยู่บนสุดนะคะ อันนี้เนี่ยนะ
อืม
เดือนกุมภาพันธ์
นี่สถิติจาก
ของปีนี้
We Are Social ของ Meltwater อ่าโอเค
ค่ะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเท่ากับว่า audience เนี่ยเข้าไปกองอยู่ใน TikTok
แซง Facebook
ถูกต้องแล้วก็ยังเป็นอีคอมเมิร์ซไปแล้วด้วยเรียบร้อย จากตรงนี้มันไม่ใช่แค่ความบันเทิงค่ะ แต่มันกำลังส่งผลกระทบถึงผู้ค้าขายไปจนถึง supply เช่นการขนส่ง คุณภาวุธ พงษ์วิทยภานุนะคะ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซทั้งหมดแหละ
ครับ
ก่อตั้งตลาด ดอท คอม ด้วย แล้วก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Pay Solution จำกัด
คือคุณ
พี่ป้อมบอกแบบนี้
คุณป้อมบอกว่าขณะนี้ภาษีทรัมป์เนี่ยจะส่งผลให้สินค้าจีนที่ไม่มีคุณภาพทะลักเข้าไทยมากขึ้นโดยเฉพาะการเข้ามาผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซขณะนี้ TikTok แหละครับส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการรายย่อยรวมถึงขนส่งไทยอย่างไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยคือได้ยิ่งได้รับผลกระทบไปอ่ะมาดูเพราะอะไรกันบ้างอันดับแรกกลยุทธ์ค่ะ
เออ
แน่นอนตั้งแต่ TikTok เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย แพลตฟอร์มอื่นจากเป็นต้องบอกว่าเป็น long วิดีโอยาว ก็ต้องปรับตัวมาเป็น short กันหมดแล้ว
อืม
ทุกแพลตฟอร์มต้องมาตาม TikTok หมดแล้ว เพราะเขาใช้กลยุทธ์คลิปสั้น
อืม
ดึงดูดใจมากขึ้นผลิตคอนเทนต์แบบนี้มากขึ้น แล้วมันก็ไปกระตุ้นการซื้อเพราะมันเป็นคลิปสั้นที่รีวิวสินค้าแล้วปักตะกร้าได้ด้วย
อืม
ได้เปรียบทั้ง Lazada และ Shopee คุณภาวุธบอกว่าแล้วเขาใช้ affiliate marketing ไง เพราะฉะนั้น
อืม
creator ทุกคนไม่ใช่แค่เป็นผู้เล่นแล้วแต่สามารถเป็นผู้ขาย
ครับ
affiliate เป็นนายหน้าได้ด้วย
ใช่
เมื่อ TikTok เติบโตมากขึ้นนะคะ คนขายเข้าไปผูกขาดไปขายไปหารายได้จากตลาดนี้ TikTok ก็เริ่มมีเงื่อนไขเยอะขึ้น
ใช
มี่มาตรการมาควบคุมเจ้าของร้านมากขึ้น เช่น การจัดส่งสินค้า การคืนสินค้า การเคลมสินค้าทุกอย่างเนี่ย
เออ เกิดขึ้นในนี้นะ
คนขายถูกบีบนะ
อืม
อ่าผู้ค้าจำนวนมากค่ะ ขายของจนไม่มีกำไร
คือต้องจ่ายค่าทั้งคอมมิชชั่น ค่าโฆษณา ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากตอนแรกที่เขาเปิดโปรหลายๆอย่างให้อะ
ถูก และดิฉันก็เห็นขายดีจนเจ๊งอ่ะ ขายดีแล้วปาดน้ำตา
อืม
เพราะว่าคำนวณหลังบ้านไม่ดี แล้วผิดพลาดเช่นการขนส่งมาโดนหักทีหลังเนี่ย ไม่เหลือเลย มีเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ และเริ่มผูกขาดการขนส่งกับ เจ แอนด์ ที
อ้าวเหรอ
เจ้าเดียว
อืม
เริ่มเป็นแบบนี้เจ้าเดียว อ่า
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันจะไปผูกกับอะไรพวกโปรโมชั่นคูปองส่งฟรี แล้วก็ทำให้ร้านค้าเนี่ยขายของได้มากยิ่งขึ้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
อืม
ผู้ค้าเผชิญอยู่ คุณภาวุธบอกต่อว่า TikTok เนี่ยกำลังเข้าสู่เกมการผูกขาดค่ะ และเพิ่มค่าบริการขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ภาครัฐยังไม่ได้เข้ามาสอดส่องดูแลอย่างเต็มที่
ครับ
นอกจากสินค้าจีนที่จะหลั่งไหลเข้ามาเยอะแล้วนะคะ ระบบ supply chain การขนส่งก็เลือกบริษัทจีนด้วยกันเอง
นี่
ถือเป็นการเข้าข่ายเอาเปรียบและการใช้อำนาจเหนือตลาดในการควบคุม
นี่นะครับ ก็เขาเรียกว่าเราซื้อของจีนส่งของจีนใช้ของจีนเป็นงั้นไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาวุธเรียกร้องค่ะ ต้องมีหน่วยงานเจ้าภาพ คือตอนนี้ไม่มีหน่วยงานเจ้าภาพเข้ามาควบคุม
นี่
มันไม่เหมือนข่าวเทมูคุณจิมมี่
อืม
เทมูเนี่ยคนไทยต้องบอกบล็อกสูงมาก
ร่วมใจกันตั้งการ์ด
โอ้โห ตั้งการ์ดสูงมาก แต่ TikTok เข้ามาด้วยความเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นให้ความบันเทิง เป็นคอนเทนต์เชิงคอนเทนต์
อืม เข้ามาเรื่อยๆ มาเนียนๆค่อยๆไหลเข้ามา
เข้ามาเรื่อยๆ
เปิดไถฟีดไปเพลินๆ กดซื้อเรียบร้อยเลย
พฤติกรรมก็ติดยึดติดไปแล้ว แล้วก็ซื้ออยู่ตรงนั้นไปแล้ว ตอนนี้สำคัญนะคะ เพราะว่ากระทบไปหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลย เปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ผ่านแอปปิ่นโตค่ะ
อืม
สแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียน สามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก